ตามล่าหาเมนูในตำนาน อืม ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ ตำนานพอไหม เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้หากินกันง่ายๆ แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันล่ะ รสชาติที่ใช่ โดนโดน หรือว่าขอหาสูตรแป๊บ นี่เลยสูตรก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ กลมกล่อมครบเครื่อง เขาทำยังไงมาดู เตรียมเครื่องพะโล้ไปคั่วในหม้อ ใส่สามเกลอ ใส่หมูสับ เห็ดหอมหั่นลงไปผัด ตามด้วยปลาหมึกแห้งและเต้าหู้ เติมน้ำเปล่าลงไป เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เสริมรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำ ครบเครื่องเรื่องไส้ก็เสร็จไป อย่าลืมอย่าลืมถั่วงอกผักชี แล้วก็ต้นหอมซอย ใครอยากกินแบบในตำนานก็จัดม้วนเป็นหลอดได้เลย ส่วนแอดเนี่ยขอตักใส่ถ้วยไว้ เพราะเผื่อใครอยากได้ไส้เยอะหรือน้อยก็ตักกันเอาเลย แบบนี้ตำนานมาเยือนถึงบ้านทำกันได้เลย